ตอนนี้เราก็ ตัดต่อเปลี่ยนหัวเพลาให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ทำการ ดามบนดามล่างสำหรับเสื้อเพลา เส้นนี้นะครับเราตัดเปลี่ยนหัวเพลาทั้งสองด้านเลยนะครับในการตัดเปลี่ยนของเราก็คือตัดช่วงนี้นะครับและเรายัดแป๊บในนะครับให้ยาวมาเลยแป้นแหนบนะครับแป้นแหนบก็จะอยู่ประมาณนี้หรือว่าแป้นที่รองเพลานะครับ แป๊บของเราเนี่ยจะยาวมา สุดนะครับซึ่งหมายความว่าตัว เสื้อเพลาตัวนี้จะแข็งแรงขึ้นเราทำการตัดเปลี่ยนเลยนะครับแล้วเราก็ขึ้นลองขึ้นแท่นหมุนดิ่งดูนะฮะก็ให้ลูกค้าได้ดูลองหมุนให้ดูหน่อยนึง นะฮะเราก็หมุน เช็คดิ่งเพลาให้เที่ยงตรงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับทั้งสองด้านนะครับด้านนี้อีกด้าน แล้วก็เช็คดิ่งเพลาให้เรียบร้อยนะครับทำให้เที่ยงตรงให้มั่นใจว่าใส่ไปแล้วนั้นจะไม่มีปัญหานะครับ เพลาชิ้นนี้นะฮะเราดามแข็งแรงเลยครับดามล่างดามบนนะครับยัดไส้ในดังนั้นเสื้อเพลาที่เราทำให้ใหม่นั้นรับรองว่าแข็งแรงแน่นอนนะครับ โอเคสวยงามครับ